รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการฟิตให้เฟิร์มนะคะ รายการที่จะนำทุกท่านมาดูแลสุขภาพร่างกายกับดิฉันครูแอน Fit to Fly Studio ค่ะ วันนี้นะคะจะเป็นตอนที่ สิบ แล้วนะคะ ก็จะเป็นการต่อพื้นฐานค้างคาวนะคะ แต่จะเป็นการฝึกตีลังกาหลังนะคะ หรือเป็นท่าค้างคาวบวกกับลังกาหลังนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะนางแบบก็จะเป็นคุณแม่เมย์เหมือนเดิมนะคะ คุณแม่เมย์นะคะในวัย หกสิบหก ปีนะคะ เริ่มต้นจากคนที่ไม่ได้ออกกำลังกายมาตั้งแต่เด็กนะคะ แต่นะมาดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองตอนอายุประมาณ สี่สิบ แล้วนะคะ โดยเฉพาะการเต้นรำนะคะ คุณแม่ชอบการเต้นรำเป็นอย่างมากเลยนะคะ แล้วมีโอกาสมาได้เรียนนะคะ ตัวของ Wellness Yoga Fly Thai นะคะ ตอนเมื่อประมาณ เจ็ด ปีที่ผ่านมานะคะ คุณแม่เมย์ก็เล่นบ้างสลับนะคะ ออกกำลังกายลีลาศบ้างนะคะ ในตอนนี้คุณแม่เมย์ก็มีอาการปกตินะคะ ก็คือเป็นคนร่างกายแข็งแรงปกตินะคะ แต่ว่าครูแอนก็อยากจะให้ร่างกายคุณแม่เมย์เนี่ย fit and firm แล้วก็แข็งแรงนะคะ ในกล้ามเนื้อเฉพาะจุดให้ดีขึ้น มีร่างกายที่สมบูรณ์นะนอนหลับสบายนะคะ แล้วก็เรื่องสำคัญจะเป็นเรื่องของหัวไหล่นะคะ จะคุณแม่เมย์จะเป็นคนที่ทำงานหนักนะคะ เขียนหนังสือ เอ่อ ทำงานกับโทรศัพท์เยอะนะคะ ออฟฟิศซินโดรมก็จะมีปัญหานะคะ ระบบของเรื่องหลังนะคะ กระดูกสันหลังหรือว่าหัวไหล่สะบักนั่นเองนะคะ แต่วันนี้เราเชิญต้อนรับคุณแม่เมย์ก่อนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ตอนที่ สิบ แล้วนะคะ คุณแม่เมย์นะคะ มาดูกันว่าการฝึกนะคะลังกาหลังนะคะ ต่อจากท่าค้างคาว ซึ่งคุณแม่เมย์เนี่ยทำท่าพื้นฐานค้างคาวได้ค่อนข้างดีเยี่ยมเลย ไม่ว่าจะเป็นการพับตัวนะคะ หรือจะเป็นการทำ inversion การกลับศีรษะนะคะ ก็จะมีเอ่อเรื่องของการ smooth นะคะ flow มากเลยในการทำท่าต่างๆ รายละเอียดดีมาก วันนี้มาดูกันว่าคุณแม่เมย์นะคะ จะทำได้ดีขนาดไหนนะคะ มาเริ่มต้นกันเลยนะคะ เชิญคุณแม่เมย์นะคะ ขอเป็น combo set นะคะ เต็ม steam รูปแบบนะคะ หายใจเข้าลึกหายใจออกยกขาขวาช้าๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะ ในตอนขั้นแรกให้ทำยังไงนะคะ อย่าลืมทบทวนนี่คือการฝึก balance นะคะ ลองฝึกซ้ายกับขวาก่อนวาง ขอขาซ้ายต่อนะคะ บางท่านนะคะ อายุ ยี่สิบ กว่ายังไม่นิ่งอย่างนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นอายุไม่เกี่ยวนะคะ เกี่ยวกับว่าคุณฝึกร่างกายคุณบ่อยแค่ไหนนะคะ หัวไหล่ไม่เกร็งหน้าอก chest up ยกอกขึ้นสูง เก็บหน้าท้องนะคะ หายใจเปิดปาก flow อย่ากั้นหายใจที่สำคัญ ดูนะคะ โอเค ลองยกขาซ้ายพาดขึ้นมาบนผ้านะคะ ช้าๆ มองดูขาตัวเองยืดขาตรงนะคะ จับสูงค่ะ โอเค ปรับนะคะ หัวเข่าขา hip square นะคะ ให้ตรงกับด้านหน้านะคะ หายใจเข้าลึกหายใจออกเขย่งเท้าขวาขึ้น ดูนะคะครูแอนจะ challenge แม่เมย์เพิ่มนิดหน่อยนะคะ ยังไม่ต้องดันสะโพกนะคะ ลองเปิดมือซ้ายค่ะ ดูนะคะ แขนขวาเริ่มสั่นเล็กๆ แต่ยังปล่อยมือได้ แสดงว่าใช้ได้ คุณแม่เมย์เกร็งหน้าท้องได้ดีพร้อมเขย่งเท้าด้วยนะคะ อันนี้ท้าให้ลองเลยนะ วัยรุ่น ยี่สิบ กว่าบางคนทำไม่ได้นะ หายใจเข้าออกลึกยาว เยี่ยม วางขาลง เอามือจับผ้า ขออีกข้างหนึ่งนะคะ เขย่งขาขวาอีกข้าง แล้วปล่อยมือขวาดูค่ะ นิ่งมากเลยนะคะ ครูแอนอยาก challenge ต่อมากเลยนะคะ จับไว้นะคะ คุณแม่เมย์นะคะ ลองเปิดแขนแขนซ้ายต่อนะคะ โอ้ ว้าว นับหนึ่งถึงห้าให้หน่อยค่ะ
หนึ่ง
ว้าว หัวไหล่
สาม สี่ ห้า
โอเค สี่ห้า เร็วมากเลยค่ะ จับผ้าย่อขาลง โอเคค่ะ เก่งมาก balance ดีขึ้นชัดมากนะคะ อันนี้แค่ประมาณแค่ตอนที่สิบเองนะคะ หายใจเข้าลึก หายใจออกเขย่งขาขวาขึ้นอีกทีแล้วดันสะโพกไปด้านหน้า เก็บหน้าท้องเหมือนเดิมนะคะ หลังตรง อย่าพิง อย่าพิงนะคะ ให้เกร็ง core body ลำตัวเราเองนะ โดยเฉพาะไหล่ หน้าท้อง ก้นนะคะ อย่าพึ่งพิงที่มือกับขาเยอะเกินไป ให้หนีบก้นเกร็งหน้าท้องให้ดีนะคะ เยี่ยมเลยค่ะ ลดมือลงมาอีกนิดนึงค่ะ โอ้ยเริ่มยากขึ้นนะคะ ครูดันสะโพกไปอีก โอ้โห ว้าว เริ่มได้ split ขาที่มากขึ้นนะคะ เพียงแค่ตอนที่สิบเองเห็นไหมคะ อย่าเกร็งที่แขนนะคะ ถ้างอก็ห้ามเกร็งเพราะไม่งั้นนะคะ หัวไหล่จะใหญ่ได้นะคะ ใช้แขนตึงจะดีที่สุดนะคะ โอเค ค่อยๆดันสะโพกกลับ เยี่ยมมากเลยค่ะ ด้านข้างค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ แบบเร็วนะคะ หันข้างขวานะคะ กำผ้าเป็นผ้าผืนเดียวนะคะ กดก้นลงเปิดมือ เก็บหน้าท้องเก็บก้นเหมือนเดิมนะคะ โอเค หายใจเข้าลึก เขย่งเท้าขวาขึ้น อัพ ว้าว เยี่ยมมากเลยค่ะ ตัวตรง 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 หนีบก้นให้สุดนะคะ ลองคลายๆมือซ้ายให้ครูหน่อยได้ไหมคะ ว้าว เยี่ยมเลยค่ะ ครูจะลองปล่อยนะคะ หนึ่ง นับ นับ
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
โอเค จับผ้าค่ะ กำผ้าเป็นผ้าผืนเดียวนะคะ หายใจเข้าลึก หายใจออกเอง ลูดมือซ้ายตาม เปิดหน้าขึ้น นะคะ เปิดหัวไหล่นะคะ ค่อยๆดัน สะโพกไปด้านหน้า ดูนะคะ การล็อกขานะคะ safety คือสิ่งสำคัญนะคะ ในการที่เราจะเพิ่มนะคะ เพิ่ม challenge เข้าไปนะคะ ดีมากค่ะ ค่อยๆดันกลับได้ค่ะ ด้านหลังต่อเลยค่ะ จับผ้าพับเข่าซ้าย ขยับตัวมาจุดพลัมไหลนะคะ ขาหนีบไว้สวยงามนะคะ hip square ตรงดีมากนะคะ โอเค ย่อเข่าขวาลงช้าๆ ยืดคอยาวนะคะ ดูสวยงามไม่ต้องเงยหน้านะคะ เก็บหน้าท้องเก็บก้น ค่อยๆดันสะโพกไปด้านหลังนะคะ เก่งหน้าท้องดันสะโพกไปค่ะ ขาซ้ายยังไม่ต้องไปนะคะ หนีบไว้ หนีบก้นไว้ ยืดคอยาว chest up ขาขวาตรงนะคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ ลองเพิ่มนะคะ ให้แม่เมย์เพิ่มขาซ้ายยาว เห็นไหมคะ กดสะโพกลงนิดนึงนะคะ คว่ำสะโพกลงหน่อยค่ะ หนีบเข่าเข้ามาค่ะ โอเค ไม่เป็นไรค่ะ ได้แค่นี้ไม่เป็นไรนะคะ อย่าให้สะโพกมันเบี้ยวนะคะ ค่อยๆดึงตัวกลับมาค่ะ เยี่ยมมาขออีกข้างหนึ่งนะคะ หายใจยาวๆนะคะ คุณแม่เมย์ เพราะว่าอันนี้คุณแม่เมย์ challenge เยอะมากเลยนะคะ split ขาได้เยอะแล้วนะคะ ค่อยๆยกขาขวา เมื่อกี้เราเริ่มขาซ้ายนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ จับสูง หายใจเข้าลึก หายใจออกเขย่งขาซ้ายขึ้น up ต่อนะคะ challenge มือ เปิดมือขวา เยี่ยมเลย เปิดมือซ้ายไหวไหม ไหวไหม พอครูแอนไม่อยู่ไม่ไหวแล้วหรอกค่ะ ยืน นับหนึ่ง
สอง
สอง สาม สี่
ห้า
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จับ โอเคค่ะ โอเค ต่อด้านข้างเลยค่ะ แค่นี้ก็เก่งแล้วนะคะ ฝึกไปเรื่อยๆค่ะ ปรับขามาด้านหน้านะคะ โอเค กาง มือระดับหัวไหล่นะคะ โอเค ยกสูง เขย่งเท้า อัพ ดี ลองอยู่เองนะคะ ลอง challenge ตัวเอง ขยับขยับปล่อยมือคลายๆ นับ หนึ่ง
สอง
สอง สาม สี่ ห้า หก
เจ็ด
เจ็ด แปด เก้าสิบ
เก้า
ค่อยๆ เอนตัวช้าๆ ปรับมือขวาลง มองขึ้นเพดาน เปิดหัวไหล่เยอะๆนะคะ เก็บตะโพกเก็บขานะคะ เข่าตึงนะคะ ไป challenge หน่อยค่ะ ค่อยๆนะคะ เพิ่ม speed ขาหายใจ ยาว ยาว
หนึ่ง สอง
ยาว
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
ค่อยๆกลับค่ะ พับเข่าลงช้าๆ ค่อยๆเปิดมือกลับมาก่อนนะคะ ดีค่ะ พอเริ่มคล่องนะคะ combo set ก็จะทำได้ง่ายขึ้นปรับนะคะ แล้วก็การ save ตัวเองในการ adjust ท่าต่างๆนะคะ หรือว่าการเปลี่ยนสลับมือหรือขาก็จะคล่องขึ้นนะคะ ยืนที่จุดทำลายเหมือนเดิมนะคะ หนีบขาหนีบเข่าไว้นะคะ หายใจเข้าลึกหายใจออกย่อเข่าซ้ายลง เก็บหน้าท้องเก็บก้นให้เรียบร้อยนะคะ คอยืดยาวหน้ามองตรง หายใจเข้าลึกหายใจออกเลื่อนสะโพกค่ะ อย่าเพิ่งถีบขาไป สะโพกไปด้านหลังค่ะ ดีมากค่ะ ลองลดมือลงลงมาหน่อยค่ะ ลดมือลงมาหน่อยค่ะ ไม่ง่ายนะคะ ลดมือลงมา ขาเส้นนี้นะคะ จะยืดเหยียดเยอะมากเลย ถ้าไหวแล้วค่อยปรับขานี้ดันเข้าไปขาขวาดัน แต่ถ้า hip ไม่ square ก็ให้ keep ไว้แบบนี้นะคะ ปรับให้ขาตรงแบบนี้ โอเค เปิดปากหายใจดีค่ะ ค่อยๆกลับ โอเคค่ะ เฉพาะ warm up ก็ไม่มีก็ heart rate ขึ้นไปแล้วนะคะ นี่ สิบ นาทีเองนะคะสะบัดผ้าเลยค่ะ อย่าลืมเราจะฝึกค้างคาวนะคะ ค้างคาวมีอะไรบ้าง พับตัวก่อนนะคะ แล้วก็ inversion นะคะสะบัดสะบัดสะบัดเลยค่ะ หันหลังเลยค่ะ ค่อยๆนั่งช้าๆ นอนลงมาในผ้าเลยค่ะ จำได้ไหมคะท่าค้างคาวนะคะ พับตัวก่อนนะคะ แล้วก็ inversion วันนี้เราจะมาฝึกลังกาหลังเพิ่มนะคะ จากค้างคาว ยกเข่าขึ้นชิดติดอกเลยค่ะ แล้วถีบผ้าเข้าไปค่ะ ถีบผ้าเลยค่ะ ให้ผ้าอยู่ ตรงปลายเท้าค่ะ แล้วก็ถีบ ค่อยๆขยับตัวช้าๆนะคะ อย่ากั้นหายใจนะคะ เวลาเราฝึกนะคะ สิ่งที่ทำให้คนนะเกิดการอาเจียนหรือว่ามึนงงหรือว่าเอ่อรู้สึก เอ่ออยากจะอาเจียนอ่ะบางทีก็เกิดจากการขยับตัวเร็วๆนะคะ ปิดหลับตาเปิดตาเร็วๆหรือกั้นหายใจนะคะ เพราะฉะนั้นครูมีหน้าที่ที่จะต้องคอยดูว่าอย่าหลับตาอย่ากั้นหายใจนะคะ แล้วก็นับจังหวะไปด้วยกันนะคะ อ่าโอเคค่ะ แม่เมย์นะคะ เอาผ้านะคะ พับขึ้นมาดึงขึ้นมานะคะ ห่มผ้าไว้เรียบร้อย เซตมือด้วยค่ะ เซตมือด้วยแบ และนิ้วโป้งอยู่ด้านในค่ะ โอเค นิ้วโป้งอยู่ข้างในแล้วเกี่ยวก่อนนะคะ เกี่ยวเสร็จแล้วพลิกข้อมือนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการที่เรานะคะ ใช้ทำนะคะ สถิติการเรียนการสอนเราทำมามากกว่าแสนชั่วโมงนะคะ เพราะฉะนั้นสามารถไว้ใจได้ตามสถิตินะคะ ว่าการเรียนการสอนเรามีความไว้ใจและมั่นใจได้ดีนะคะ เก็บคอไว้ โอเค มองปลายเท้าตัวเองนะคะ เกร็งหน้าท้องหายใจเข้าลึกหายใจออกยกขาขึ้นมาพับตัวเลยค่ะ ปั๊บ โอ้โห แม่เมย์ทำได้ดีมากนะคะ หน้าผากไม่ต้องเลิกขึ้นนะคะ หน้าผากอยู่เฉยๆนะคะ <laughs> โอเคค่ะ ถัดไปนะคะ ลองดูซิว่าแม่เมย์สามารถจะดันขึ้นมาได้อีกนิดนึงหรือเปล่า ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ เยี่ยมเลยค่ะ กางขาเลยค่ะ ค่อยๆใจเย็นๆนะคะ กางแล้วล็อกก่อนค่ะ อย่าเพิ่งรีบเอาไป ล็อกนะคะ โอเค ล็อกเสร็จแล้วนะคะ ค่อยๆ
ผ้าผ้า
เก็บคอค่ะ เก็บคอก่อนนะคะ ยังไม่ไปค่ะ ยกคอขึ้น
หัวมันอยู่ข้างในอ่ะ
ยกคอขึ้นนะคะ ค่ะ ยกคอขึ้นนะคะ อ่าฮะ โอเค ยังค่ะ ยังไม่ได้ให้ไปค่ะ กดก้นลงมาก่อนค่ะ กดก้นลงมาก่อนค่ะ แค่ล็อกขาเฉยๆ ล็อก เอาก้นลงมา โอเค เก็บคอไว้แบบนี้ค่ะ ให้คุณผู้ชมทางบ้านเห็นก่อนว่าเราแค่ล็อกขาเฉยๆ แล้วก็เก็บคอนะคะ มือเป็นปีกให้เรียบร้อยนะคะ เปิดปากหายใจ ยาวๆ ยาวๆ โอเคค่ะ ดูปลายเท้าตัวเองนะคะ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาวยืดให้สุดช้าๆค่ะ เยี่ยมมาก โอเคค่ะ เสร็จนะคะ ท่านี้คุณแม่เมย์ทำได้ดีตั้งแต่ตอนแรกๆแล้วใช่ไหมคะ ถัดไปนะ ที่ครูแอนจำได้ไหมที่ครูแอน challenge ขานะ แม่เมย์เก็บคอมองปลายเท้าตัวเองค่ะ ทีนี้นะคะครูแอนนะคะ จะให้แม่เมย์เนี่ยเอาขาขวาเนี่ยเตะมาข้างหน้า โดยที่เก็บท้องลงไปนิดนึงค่ะ เก็บเข้าไปในผ้านิดนึงค่ะ อ่ะ ปลดขานี้นะคะ ขาขวานี้นะคะ เตะมาข้างหน้า เอาผ้ามาด้วยดีค่ะ ครูช่วย save อีกข้างหนึ่งแม่เมย์ดูขาตัวเอง ปล่อยอีกข้างหนึ่งมาช้าๆนะคะ เกร็งไว้ด้วยค่ะ ขาซ้ายออกมาด้วยค่ะ ขาซ้ายดีค่ะ ช้าๆค่ะ ดี แล้วลงมาวางที่ผ้าเลยค่ะ วางไว้ที่ผ้าเป็น L เลยค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะ ไม่ต้องดีดออกมาค่ะ เก็บ เปิดปากหายใจแม่เมย์นับ
หนึ่ง สอง
ดูนะคะ
สาม
เยี่ยมเลยค่ะ
สี่
อือฮึ
ห้า
ดีค่ะ
หก
ดีค่ะ
เจ็ด แปด เก้า สิบ
โอเค เวลากลับเข่าชิดติดอกนะคะ ง่ายสุดคือเอาก้นลงไปในผ้าแบบนี้ นี่คือการฝึกแรกๆนะคะ เรายังไม่ต้อง challenge มาก เก็บคอนะคะ ให้ผู้เรียนได้พักแบบนี้ก่อนนะ ไม่ต้องรีบนะคะ นอนเข้าไปนะคะ ยืดมือยืดแขนยาวพักก่อนนะคะ ดีค่ะ ยืดแขนยืดขาหายใจยาวๆนะคะ ท่านี้นะคะ เขาเรียกว่าเป็นลังกาหลังนะคะ เราเคยม้วนหลังกันไหมคะ สมัยเด็กๆเนาะ ลังกาหลัง เดี๋ยวครูแอนจะลองให้แม่เมย์เนาะสาธิตที่พื้นด้วยนะคะ สลับกันนะคะ เราจะได้มีเทคนิคหลายอย่างนะคะ ในการเรียนการสอนนะคะ โอเค แม่เมย์หายเหนื่อยไหมคะ <laughs> แม่เมย์บอกว่าวันนี้ฉันฟิตและเฟิร์มมากเลยนะ ตอนที่สิบของเรานะคะ โอเค ขออีกหนึ่งครั้งนะคะ จะได้ไม่ฟลุกใช่ไหมคะ แม่เมย์ set up มือก่อนค่ะ ปีกห่มผ้าแล้ว set up มือค่ะ ดีค่ะ ทำช้าๆค่ะ ให้คนทางบ้านเห็น ยกคอขึ้น ดีค่ะ แล้วก็ให้ผ้านะคะ ล็อกที่บ่า พยายามอย่าให้เป็น อย่าให้เป็นก้อนนะคะ ขยับลงไปอีกนิดนึงค่ะ คือให้ผ้ามันเหลือแบบนิดเดียวนะคะ อย่าให้เป็นก้อน อันนี้มันเป็นก้อนอยู่ค่ะ เถิบ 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 ให้ผ้ามันเลื่อนลงไปนะคะ อันนี้มันเยอะไปค่ะ กระเถิบ <coughs> กระเถิบขึ้นค่ะ กระเถิบขึ้น กระเถิบขึ้นมาอีกค่ะ ถีบ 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 ใช่ค่ะ แล้วให้ผ้ามันเหลือน้อยที่สุด แต่ให้ห่อที่บ่าไว้นะคะ มือเซตค่ะ ดี ครูช่วยเก็บคอ เพราะส่วนใหญ่จะชอบทิ้งคอแบบนี้ ทิ้งคอก็จะเมื่อยคอ เก็บคอ ดีค่ะ ครูช่วยนะคะ ยกขาขึ้นสูง อันนี้ครูไม่ให้แม่เมย์ล็อกละลองดูลอง challenge แค่แตะ แยกขาแยกขาแล้วแตะแยกแล้วแตะผ้าเฉยๆไม่ต้องล็อก แตะค่ะแตะแตะแตะผ้าไว้ โอเคทีนี้อย่าให้มันหลุดแกว่งนะคะแม่เมย์ค่อยๆเลื่อนตรงๆนะอย่าให้มันหลุดนะคะ ค่อยๆช้าๆดีค่ะหายใจเข้าออกลึกยาวดีมากค่ะเยี่ยมค่ะคอยืดยาวดีมากค่ะไม่ต้องกลัวค่ะ แขนชิดแนบลำตัวเลยค่ะ ขายืดยาวไปเยี่ยมมากเลยค่ะแม่เมย์เก่งมากค่ะ คอหมุนให้อันนี้นิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดการเกร็งนะคะแม่เมย์เก็บคอมองขาตัวเองค่ะ ขอขาขวามาช้าๆค่ะขวากับซ้ายมาพร้อมกันก็ได้ค่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บดีนิ่งๆนิ่งๆเยี่ยมมากค่ะเยี่ยมมากค่ะ โอเคเก็บคอเป็นตัว L ค่ะเก็บคอดีเยี่ยมเลยค่ะ เก่งมากค่ะนับหนึ่ง
หนึ่ง สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้าหก เจ็ด แปด
แปดเก้าสิบ
เก้าสิบเดี๋ยวคอยดูให้แม่เมย์กลับแบบเดิมซิดูซิไหวไหมแม่เมย์มองขาตัวเองยกขาขึ้นไปแตะผ้า no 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 ยกไปทางนู้นค่ะ หลงทิศแล้วค่ะ ขึ้นดีเก่งมากแล้วค่อยๆเอาก้นเข้าไปข้างในผ้าค่ะ ไม่เป็นไรค่ะก็ถือว่าใช้ได้นะคะเอาศีรษะเข้าไปนอนในผ้าเลยค่ะ โอเคเอาขาออกมาก็ได้ค่ะแม่เมย์เอาขาออกมาเลยค่ะโอเคเราอยู่ในผ้านานละลุกขึ้นค่ะ เยี่ยมมากเลยแม่เมย์ทำได้ดีนะคะโอเคไม่ต้องลุกเร็วนะคะค่อยๆนอนลงมาค่ะ โอเคค่ะ อ่ะนอนลงมา โอเคเมื่อกี้นะคะเรามีแบบฝึกหัดนิดนึงนะคะที่พื้นนะคะยกขาขึ้นมาลอยสูงนะคะตอนแรกคือการพับตัวใช่ไหมคะพับตัว เห็นไหมคะพับตัวก้นนะคะก็จะอยู่ตอนแรกจะติดพื้นก่อนแค่พับตัวก่อนนะคะฝึกพับตัวหัวไหล่ไม่เกร็งค่ะ นอนลงไปดีค่ะ เอามือแนบไว้นะคะ เสร็จแล้วนะคะหายใจเข้าลึกหายใจออกนะคะแม่เมย์ยกก้นขึ้นแบบนี้ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะเห็นไหมคะ เราฝึกได้นะคะเราค่อยๆฝึกแบบนี้ เราค่อยๆลง ลองทำเองนะคะยกขาขึ้นช้าๆยก แล้วยกดันสะโพกอัพ หายใจออก เตะขึ้นยกอัพ ยกอึ๊บ ดีแบบนี้นะคะ อ่าลำดับถัดไปเราจะฝึกจริงๆเราต้องฝึกกลิ้งด้วยนะคะลองลุกขึ้นมานะคะลุกขึ้นมานั่ง นั่งเอาขาวางที่พื้นนะคะนั่งยองๆที่พื้นค่ะ เอาขาวางนะคะวางแบบนี้ โอเคจะฝึกกลิ้งเฉยๆนะคะกลิ้งเฉยๆกอดเข่าไว้กลิ้งเฉยๆเก็บคอค่ะนะกลิ้งลงมาแบบนี้กลิ้งปึ๊บยกก้นขึ้นใช่แล้วก็ค่อยยกก้นขึ้นอย่างนี้ปั๊มเอาใหม่ ลุกขึ้นนั่งค่ะ ดีค่ะ จริงๆเราจะต้องมีมือไปวางข้างหลังด้วย แต่เราฝึกแรกๆนะคะ เราก็ใช้วิธีการบนผ้าเปลกับฝึกให้รู้สึกสัมผัสนะคะ ว่าการยกก้นเป็นยังไงนะคะ มายกขึ้นอัพ ยกก้นขึ้นฉุบแบบนี้ โอเคเลย เยี่ยมเลยค่ะแม่เมย์ลง ดีค่ะ โอเคค่ะ แม่เมย์ลุกขึ้นนั่งเลยค่ะ โอเคค่ะ ทีนี้นะคะเรามาดูกันว่า split ของแม่เมย์เป็นยังไง เพราะว่าแบบฝึกหัดถัดไปเราจะมีเรื่องของ split ด้วยหันหน้านะคะ เดี๋ยวแม่เมย์นอนนะคะ โทษค่ะ เอาศีรษะนะคะ นอนทางนี้ ศีรษะอยู่นี่นะคะ และให้ลำตัวอยู่ตรงกับผ้านะคะ ด้านนี้ค่ะ โอเคค่ะ นอนราบไปได้เลยค่ะ โอเคค่ะ นอนราบเลยนะคะ ตั้งเข่าชันขึ้นมานะคะ ยกขาขวาขึ้นสูง สอดเข้าไปในผ้านะคะ เดี๋ยวครูหลังจากที่เราฝึกกันหนักพอสมควรนะคะ เราก็จะมาฝึกพิลาทิส hammock เสริมเข้าไปนิดนึงนะคะ ในการที่จะเตรียมไปสู่การ cool down ได้ด้วยนะคะ ยกขาซ้ายขึ้นนะคะ สอดเข้าไปในผ้าค่ะ โอเคค่ะ มือวางแนบลำตัวไว้นะคะ หายใจเข้า อันนี้เราขาล็อกนิดนึงค่ะ ขาชิดติดกัน โอเค ทีนี้เวลาเราฝึกเหนื่อยๆนะคะ ก็อยากจะแนะนำนะคะ ทุกท่านนะคะ ให้ลงมาฝึกที่พื้นนะคะ ใช้พิลาทิส hammock ในการฝึกกล้ามท้องนะคะ แล้วก็ฝึกลมหายใจ ฝึก posture ต่างๆนะคะ เข้ามาเก็บรายละเอียดตอนท้ายชั่วโมงกันได้นะคะ หายใจเข้าลึก หายใจออกยกก้นขึ้นช้าๆค่ะ up ให้สุดเลยค่ะ วาง สองค่ะ up ดีค่ะ สาม up ดีค่ะ สี่ up และห้า up หก up ดีค่ะ เจ็ด up แปด up เก้า up สิบ ค้างไว้ค่ะ ขึ้น สิบ ค้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค ทีนี้นะคะ ครูแอนอยากจะให้ฝึก plank นะคะ ฝึก plank ที่พื้นนิดนึงนะคะ เดี๋ยวแม่เมย์เอาขาลงก่อนนะคะ นอนคว่ำค่ะ นอนคว่ำนะคะ โอเคค่ะ ใช้เป็น half plank ก็พอนะคะ half plank คือเอามือไว้อย่างนี้นะคะ ขออีกนิดนึงค่ะก่อน cool down ตั้งเข่ายกตัวขึ้นค่ะ ยกตัวขึ้นนะคะ ตั้งเข่านะคะ เดี๋ยวคุณแม่เมย์นะคะ เอาขาขวายกขึ้นมาสอดนะคะ ดูได้นะคะ โอเคค่ะ เอาไว้ที่ข้อเท้ายืดตรง ตอนนี้เวลาเราจะ plank นะคะ หนึ่ง แขนตั้งให้เรียบร้อย สอง เก็บหน้าท้องอย่าหลังแอ่นไม่งั้นจะเจ็บหลังล่างนะคะ ครูให้ save ตรงนี้นะคะ บริเวณที่เอวนะคะ หายใจเข้าลึก หายใจออกยกขาซ้ายขึ้นไปคู่กันนะคะ แล้ว plank ค่ะ คอตรงนะคะ ฮุกตัวขึ้น ฮุกตัวขึ้น ฮุกตัวขึ้นดีค่ะ ลงไปนิดนึงค่ะ ตึ๊บ ลงให้ตรงเลยค่ะ เยี่ยม ยิ่งลงตรงจะยิ่งยากนะคะ แต่เวลาลงตรงเสร็จหลังจะชอบแอ่น เพราะฉะนั้นให้ฮุกตัว ฝึกที่ฮุกตัวก่อนนะคะ มองปลายเท้าตัวเองไว้ กดก้นลงได้อีกไหมคะ ดีค่ะ เยี่ยมมากเลย สวยมากเลย คุณแม่เมย์ขอสิบวิค่ะ สิบ เก้า นับเลยค่ะ
แปด เจ็ด
เสียงสั่นเครือเลยนะ
หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
เยี่ยมดีมากค่ะ ค่อยๆ ปลดขาทีละข้างลง หนึ่ง สอง ทำชายโพสนะคะ ทำชายโพสเลยค่ะ เอาก้นกดแล้วยืดมือยาวๆค่ะ ครูนะคะ วันนี้คุณแม่เมย์เริ่มฝึกท่าที่หนักขึ้นนะ เราก็เลยอยากจะนวดสบายๆนะคะ ช่วงหลังล่างให้หน่อย โอเคค่ะ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว ค่อยๆโก่งตัวขึ้นมานั่งนะคะ นั่งเหมือนเดิมนะคะ โอเคค่ะ คุณแม่เมย์นะคะ นั่งเหมือนเดิมนะคะ นั่งเหมือนเดิมนะคะ หายใจเข้าลึก หายใจออก ยืดมือขึ้นสูง หายใจเข้าลึก เต็มปอด ท้องป่อง หายใจออก ค่อยๆคลายมือออกค่ะ ขออีกสองที นั่งตรงๆ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว ขออีกทีหนึ่ง หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว ขอศีรษะนิดนึง มือขวาจับ ขวาจับซ้ายค่ะ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว เวลายืดนะคะ ให้ยืดเสมือนว่าคอยาวมาก นั่งตรงๆนะคะ เอามือแตะพื้นไว้ได้นะคะ นั่งตัวตรงๆนะคะ โอเค สลับด้านนะคะ มือซ้ายจับขมับขวา ยืดเหมือนเรายืดไกลมากเลยค่ะ เยี่ยมเลยค่ะ หายใจออกยาวๆ เปิดปากนะคะ อย่าปิดปาก พยายามอย่าปิดปากนะคะ โอเคค่ะ ค่อยๆคลายมือลงนะคะ โอเค ลุกขึ้นเลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะตอนที่สิบนะคะคุณแม่เมย์ก็ฝึกได้ค่อนข้างดีมากเลยค่ะไม่ได้ง่ายนักนะคะแต่คุณแม่เมย์มีความมุ่งมั่นนะคะแล้วก็ฝึกฝนต่อเนื่องชัดเจนนะคะในท่านี้นะคะเป็นท่าค้างคาวพื้นฐานค้างคาวกลับตัวพับตัวกลับศีรษะแถมยังมีลังกาหลังอีกต่างหากนะคะวันนี้คุณแม่เมย์ทำได้เยี่ยมมากเลยนะคะมาดูกันในตอนถัดไปว่าแม่เมย์จะทำได้ขนาดไหนนะคะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่จะรับชมรายการย้อนหลังนะคะสามารถชมได้ใน ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี นะคะในรายการฟิตให้เฟิร์มค่ะในวันนี้นะคะครูแอนและแม่เมย์นะคะขอลาไปก่อนแล้วเจอกันในตอนถัดไปตอนที่สิบเอ็ดค่ะสวัสดีค่ะ